สวัสดีครับผมกริมมอร์ก็วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์มาแนะนำนะโอเค ก็เป็น ตัวแปลงจอย PS2 นะครับที่ทำให้สามารถเล่น PS2 ในคอมได้ครับ ไม่สิต้องเรียกว่าใช้จอย PS2 ในคอม ก็คือตัวแปลงนี้ครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada และ Shopee นะครับราคาก็เป็นกันเองถูกๆโอเค แล้วจอยผมนี่ เป็นจอย PS2 นะครับ ถ้าต่อแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับสามารถเล่นเกม Steam ก็ได้แล้วก็ Xbox ก็น่าจะได้โอเคเพราะมันแปลงให้แล้ว ผมก็ลองเล่นนะครับคือเกม Naruto Ultimate Evolution นะ โอเคมาลอง test ดิ อันนี้ก็ขออภัยนะครับเพราะว่าใช้กล้องในคอมนะถ่าย ไม่ได้เสียบ ไป ตัดไปที่ตอนเสียบเลยกัน ตอนเสียบนะ นี่ อันนี้ขึ้นเป็นไฟสีแดงอย่างนี้เห็นไหมอันนี้คือเสียบ USB แล้ว โอเคแล้วก็เสียบ กดจอยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะกดเปิดจอยนะครับนี่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ติด นี่มันจะขึ้นสีแดงนี้ แล้วเราก็สามารถเล่นได้เลยครับ โอเค ก็มาลอง test ก่อน ในการเล่นเกม Ultimate Evolution นะครับโอเค เล่นในคอมมันไม่ถนัดเท่าไหร่ จริงๆนะ จากที่ลองเล่นมาแล้วหลายรอบ เล่นจอยแล้วมันแบบเข้าขาเข้ามือกว่า โอเคเราไปเสร็จละ โอเคเรา VS Battle นะครับโอเค แล้วก็เลือก VS Com นะครับ Single เอาทีม โอเคเราจะเล่นเป็นตัวอะไรดีวะ นี่ก็มีไม้ตัวไกลแล้วก็ โอเค ไม่เอานะ อาคาสกิดีกว่าครับขอเล่นเป็นฮิดันแล้วกัน โอเค เลือกชุดไม่ได้หรอวะ เฮ้ยImmortal Duo โอเค Ultimate ที่สุดเอาไปที่ที่สุดนะครับเราก็เลือกเป็น Ultimate ที่สุด โอเคต่อไปก็ ขอเป็นสู้กับจิระยะแล้วกันนะเฮ้ยโอบิโตะดีกว่าใช่ ฆ่าเด็กคือเร็วนะครับโอเคแต่ผมจะฆ่าเด็กแม่งไม่ใช่ <laughs> โอเคเราเล่นดาบเป็น Hidden Leaf นะครับโคโนฮะนี่เอง โอเคฮิดัน vs โอบิโตะนะครับโอเคเกิดชอบก็เลยฝากกดไลค์นะครับโอเคเรามาลอง test จอยให้ดูนะครับ อาจจะได้ยินเสียงจอยบ้างนะครับขออภัยนะครับ มา
Let the battle begin.
ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะโอเคผมก็เลยเบาเสียงให้มันนะครับอุ้ย เอาดิ จัดแม่งดิ วู้ฮิดันไอสัตว์หลบกูไอเหี้ย โอ้ยเหี้ยโดนกูจะแพ้เด็กเลยเอาสินั่นแหละไอเหี้ย ฟันฟันฟันไอเหี้ยเด็กไอสัตว์ โอ้ยโหโดนกระทาไฟโอ้โหชิบหายละ เฮ้ยไอเหี้ยไอสัตว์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  อี เหี้ยครับก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้แตก แตก ดูกระดาษไปกดมัวแล้วหนึ่งกดมัวแล้วโอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหเหี้ยตัดสายฟ้าแม่งเอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยฟันขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย โอเค ตียังไงวะเหี้ยกด เฮ้ย ตีใช้ไงวะเหี้ยโอ้ใช้ไม่ได้มานาหมด แตกแล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่านะ
Game over.